สวัสดีครับ เอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับโควิดรอบ 3 นะครับผม คิดว่ารอบ 3 เนี่ยหนักกว่ารอบ 1 และรอบ 2 อย่างมาก ขอให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง อยู่กับบ้านด้วยนะครับ อย่ามัวไปสังสรรค์กันข้างนอกบ้าน เพราะค่อนข้างจะอันตราย ถือกับข้าวกับปลามาทานที่บ้าน พร้อมหน้าลูกหน้าเมีย พร้อมครอบครัวจะดีกว่าไปสังสรรค์เฮฮาข้างนอก ถ้าท่านไม่คิดว่าตัวท่านมีความสำคัญอะไร ก็ขอโปรดคิดถึงลูกที่อยู่ข้างหลัง เมียที่อยู่ข้างหลัง พ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน อย่าคิดแต่สนุกอย่างเดียวนะครับ เพราะท่านเซฟตัวท่าน ครอบครัวของท่าน ก็จะมีความสุข ทุกๆคนก็จะมีความสุข โปรดดูแลตัวเองด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีที่สุดครับผม